ไว้อย่างเดียวเลย
นุ่มดีจะตายอะ
เอาแล้วมายื่นอะไรให้ผมล่ะ
บินเปล่า
มาบินอะไรหรอกลุงก็บินดิ
มา
มายื่นให้เรา
TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาดูเครื่องบิน Ultralight กัน
โอ้โหมอเตอร์เห็นมอเตอร์นี่ก็
มอเตอร์ก็ปวดหัวแล้วไง
Ultralight นะครับก็จะเป็นตัวโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมโปร่งๆนะครับ ก็จะบินด้วยเครื่องบิน 4 Channel พี่หนุ่มขออนุญาตถ่ายชุดไฟแป๊บนะครับ ตัว Ultralight ตัวนี้นะครับเป็นตัวปีกลำปีกเป็นปีกไม้ กว้างขนาด1 เมตร 10 เซนนะครับ มอเตอร์ใช้ของ OS 3815 1000 kV speed ใช้ Hobby Wing Skywalker 80 แอมป์แบตเตอรี่ 3 เซลล์นะครับ ขนาด 3,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้เนี่ยใช้ servo คุม 5 ตัวนะครับ servo คุมตัว aileron เนี่ยปีกซ้ายขวา แล้วก็คุมตัว elevator คุมตัว elevator แล้วก็คุมตัว rudder แล้วก็เพิ่ม servo อีกตัวหนึ่งคุมที่ตัวล้อข้างล่างนะครับเห็นไหม เพิ่มที่ตรงนี้ ตัวเครื่องบินก็จะเป็นโครงสวย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบินแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นเจ้าของนะครับ พี่หนุ่มแห่งสนามบินเล็กบ้านครัวสระบุรี Ultralight เป็นเครื่องบินที่สวยงามคลาสสิกแล้วก็มีเสน่ห์ ลักษณะโดดเด่นของ Ultralight นะครับที่ทุกคนเห็นแล้วก็จะรู้เลยก็คือตัวโครงสร้างนะครับจะถักทอมาด้วยตัวท่ออลูมิเนียมหรือบาง ลำเนี่ยก็เห็นเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ นะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือน3ล้อควบคุมการเลี้ยวด้วยล้อหน้า ปีกนะครับวัสดุที่ทำก็มีทั้งจากโฟมไม้ แล้วก็ผ้าร่มแล้วแต่นะครับขนาดกว้างก็มีตั้งแต่เมตร เมตร 10ไปถึงเมตร 60ยิ่งปีกใหญ่ก็จะยิ่งเกาะอากาศได้ดี การบินก็จะอาศัยปีกเป็นหลักนะครับตัวโครงพอโปร่งเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องพึ่งพาตัวปีกหน้ากับปีกหลังดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องใช้มอเตอร์หรือคันเร่งเนี่ยช่วยในการบินตลอด flight นะครับเร่งมากเร่งน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าความกว้างปีกมีแค่ไหน เป็นเครื่องบินที่น่าหามาทดลองบินนะครับมันสวยมีเสน่ห์แล้วเวลาบินเราก็จะรู้สึกสุขใจด้วย ลองหามาเล่นดูนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ